กลายเป็นคลิปวิดีโอที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ กรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะท่องเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะ แต่ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนำหนังสติ๊กเข้าไปยิงภายในบริเวณสวนสัตว์จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ให้เอาผิดกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ เพราะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ ต่อมาค่ะเพจ Facebook ขาหมูแอนด์เดอะแก๊งได้โพสต์ข้อความแจ้งค่ะว่า อันนี้เห็นแล้วครับ แต่ในคลิปยังไม่เห็นว่าจะยิงอะไรนะ รอตรวจสอบก่อนนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัว ผมว่าน่าจะยิงเล่นๆ แบบเอาก้อนดินแถวนั้นยิงไปในที่โล่งๆ เพราะแถวนั้นไม่มีสัตว์ รอตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนครับ นอกจากนี้ค่ะทางเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งยังได้ระบุด้วยค่ะว่า ตอนนี้ดำเนินการตามนี้ครับ 1. ออกหนังสือถึงบริษัทเรื่องนี้ 2. นำคลิปแล้วทำหนังสือไปแจ้งความ 3. ทำหนังสือไปขอคลิปต้นทาง เพื่อประกอบการแจ้งความ หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะบรรดาชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเชิงต่อว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ โดยชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะได้ระบุข้อความว่าพกหนังสติ๊กเข้าสวนสัตว์นะคะ ไม่แน่ใจว่าไปกับไกด์ไหม ถ้าใช่ไกด์ควรแนะนำด้วย และไกด์ควรมีความผิดด้วยค่ะ ด้านเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งค่ะ ก็ได้มาตอบกลับค่ะว่า น่าจะเป็นไกด์แล้วลูกทัวร์ขอเล่น แต่คิดว่าไม่ได้ยิงสัตว์ เพราะโซนหุบเสือไม่มีสัตว์ในที่โล่งค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN